แป๊บนึงแป๊บนึง
วันนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มายัง
เอาละ
อ่าชื่อออสครับเป็นคนที่ขับเรือครับวันนี้ ผมจะพามาดูคลองดำเนินสะดวก บ้านผมเองครับ
ครับแล้ววันนี้อยู่กับอาร์ตครับเป็นคนถือกล้องครับตากล้องเพื่อที่จะดูทิวทัศน์ครับคลองดำเนินสะดวกครับโอเคครับ นี่ครับคือวัดประสาทสิทธิ์ครับ อ๋อเราจะเห็นกันอยู่ลางๆนะไกลๆ ครับตอนนี้ก็กำลังจะออกครับปากคลองดำเนินแล้วทางนี้จะเป็นทางวัดประสาทสิทธิ์ไปนะครับ อ่าทางนี้จะไปทางทางดำเนินนะครับเป็นคลองดำเนิน ครับตอนนี้ เป็นตอนเย็นนะครับตอนนี้หกโมงสิบสามนาทีครับ อ่าตรงนี้คงคน ริมสองฝั่งคลองครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะฮะ ทิวทัศน์นี่ช่างสวยงาม ใกล้จะมืดแล้วนะฮะ รถริมฝั่งคลอง ครับ อ่าตรงนี้เป็นโรงเรียนวันทาครับเป็นโรงเรียนเก่าผมเอง อ่า อ่าดูคนขับเรือเลยครับก็ อ่าตรงนี้ครับเป็นหยงตัง นี่เราจะวกหัวเรือกลับกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ขอจบ การเที่ยวคลองดำเนินตอนเย็นๆไว้แค่นี้ครับ
ครับ ถึงเราจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เพราะว่ามีสองฝั่งต้นไม้บังไว้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันหลังครับวันหน้าเราจะมา ดูพระอาทิตย์ตกดินกันใหม่ใช่ไหมฮะ โอเคครับ